สวัสดีค่ะแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องหอมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอัน สูตรน้ำหมัก อี เอ็ม ที อันก่อนหน้านี้เฮาได้หมักไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ว่าอั่นฮอดครบชั่วโมงครบเวลามันแล้วว่ามันสิเป็นจั่งใด มาเปิดใช้การใช้งานได้แล้วบ่ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งมาพี่น้องมาสิเปิดให้เบิ่งแล้วเด้บาดนี้
สวัสดีจ้า
อ่าเปิดออกมาเด้อพี่น้องโอ้ยกิน กินก็สิประมาณหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเคยหมักน้ำหมัก อี เอ็ม ก็สิได้ฮู้อยู่ว่ากิน <laughs> กินของน้ำหมัก อี เอ็ม นี่สิเป็นจังใดเนาะจ้าเนาะ
นี่ละจ้า
จ้าเดี๋ยวน้ำหมัก อี เอ็ม ที่เฮาหมักไว้นี่เฮาสิเทลงหนองสาเด้พี่น้อง เทลงไปเลยจ้าเทลงไปเลย อัน เทลงไปแล้วบาดนี้มันสิไปปรับน้ำปรับสภาพของน้ำของดินในหนองสาเฮาเนาะเฮาก็สิเอาน้ำจากหนองสาเฮานี่ละ ไปรดต้นไม้ต่อบาดนี้รดด้วยเอ็น หอยโข่งเพราะว่าแม่น้องหอมสิมีหอยโข่งอยู่เด้อเฮือนหน่อยนี่เด้อจ้าใส่หอยโข่งหดใส่สปริงเกอร์หดอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะ อ่าแล้วก็มองใดมันบ่ทั่วจังใส่สายยางแล้วก็ แล้วก็ส่วนหนึ่งอยู่หม่องนี้นี่แม่น้องหอมสิเอาอันไปสีดเด้อจ้าเพราะว่ามันลางเทื่อมันต้นไม้มันสูงเนาะต้นมะม่วงต้นนั้นต้นนี้จะไปไปสีดต้นไม้เฮามันสิได้เขียวนำ อ่าเฮาก็สิทำการทำการเทลงก่อนสิทำการเทลงนี่ลงนี่แม่น้องหอมสิขอส่วนหนึ่งซะเกินเด้อใส่ถังถังเพราะว่าเราจะไปสีดต้นไม้บางบางหม่องมันบ่ถึงเนาะจ้ะเนาะ อึ๊บ การผสมของเรานี่พี่น้อง หนึ่งต่อสองส่วนนะจ้ะเด้อหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนของอันคู่ถังเฮานี่จ้ะเทลงนี่ เทลงนี่เนาะแม่น้องหอมสิบ่เอานี่ออก หนึ่งส่วนเทลงนี่ แล้วก็อีกสองส่วนเป็นน้ำจ้ะน้ำธรรมดาน้ำก็สิเอาอยู่หนองสานั่นแหละบ่เอาอยู่ไกลจ้ะ อู้กินอ่ากินแรงหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> กินน้ำหมัก อี เอ็ม นี่แรงขนาดเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาสิได้ กาถึงเฮาสิเทลงสิได้กาถึงยามนั้นเนาะนี่ประมาณคู่ถังนึงนี่แหละจ้ะ คู่นึงอึ๊บแม่น้องหอมก็สิเอาลงอั่น ถังฉีดนี่เนาะจ้ะเนาะประธานเฮาจะไปฉีดไปพ่นอีหยังของเฮา เพื่อก็สิเอาเครื่องก็ได้เพราะว่ามันมันสิหลายโพดบ่ลองมาอีกเทื่อนึงก่อน
มันสิหนักโพดแม่แม่น้องหอมสิหนักโพด
เออมันสิหนักโพดสิอาสิเอาแค่เครื่องเครื่องถังก็ได้จ้ะแล้วก็ เครื่องถังนี่แล้วก็เป็นเป็นถังนึงเต็มน้ำเนาะหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสองส่วน อัตรา อ่าโอเค ได้บ่นอซ้ำนี่
อีกจักหน่อยก็ได้มั้ง
จักหน่อยบ่นอ
เฮ้แม่น้องข้าวหอมสิหนักบ่จ้ะบ่มันบ่ทันครึ่งอะนะเพราะว่าเราแนมเห็นกันมันอยู่นี่
ตืบอยู่นี่แหละเนาะ เออโอเค อันนี้หนึ่งส่วนขึ้นมาอีกสองส่วนก็สิพอดีแล้วก็พอดีกัน
โอเคบ่ซั่น
พอดีกันอันนี้ก็ที่เหลือนี่ก็สิเทลงไว้คือเก่าบัดนี้ จ้ะ อ่า ก็เลยเอาเป็นว่าเครื่องถังเนาะจ้ะเนาะอึ๊บนี่ไว้คือเก่าก่อน เครื่องถังนี่แล้วก็เป็นเป็นถังหนึ่งเต็มของของน้ำธรรมดาเฮาสิเอามาลงนี่ได้บาทนี่ เตรียมก่อนไว้ก่อนพี่น้อง
นี่แหละจ้ะแม่น้องข้าวหอมก็ตักน้ำ ขึ้นมาจากหนองสระเนาะ
เออกูถังหนึ่งพี่น้อง มาเทใส่นี่ได้บาทนี่ อ่าหนึ่งส่วนสองเนาะหนึ่งส่วนสอง เต็มอยู่บ่เนาะโอ้มาเต็มเกือบเต็มไว้ตะกล้อง พอดีแล้วสนะ จ้า เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาพี่น้องปิดฝาไว้เดี๋ยวเฮาอั่น หลังจากสิเทน้ำมักเรียบร้อยแล้วเฮาสิทำการนั่น ไปสีดกันเนาะจ้ะเนาะเอาปิดไว้ก่อน ปิดยากกันละฮะ
อันนี้แม่น้องหอมก็เทลงกัน สระน้ำเฮาเนาะพี่น้อง
รู้สึกว่า รู้สึกว่า ทั้งหมดแดงอยู่ทั้งหัวเด้อพี่น้องเด้อ
เทลงสระน้ำที่เราบอกว่าปรับปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำมานะจ้ะให้มันนั่น
น้ำ
ให้มันนั่น อ่า ดินร่วนซุยเนาะอุ้มน้ำ
บ่ให้เป็นกรดเป็นด่าง
แม่นบ่เป็นกรดเป็นด่างกันนี่แหละจ้ะ ที่เทเฮาเทลง ก็สิเป็นอ่าออกมาแบบนี้เนาะบัดเทื่อเฮาเทแล้วนะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ
จ้าพี่น้อง น้ำมัน อี เอ็ม เฮานี่กะ เทลงแล้วเนาะเทลงหนองสาเฮาแล้วเนาะจ้าเนาะ เทเรียบร้อยแล้วเขาก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ บาดนี้อยู่นี่นี่เหลือประมาณคู่ถังหนึ่งได้บาดนี้เขาสิไปเอาน้ำอยู่นี่ละพี่น้องนี่หนองสาเฮาเก่านี่ละมาลงนี่บาดนี้ มาลงอันถังเฮานี่คือเก่าเพราะว่าเพิ่นมีน้ำมักอันน้ำมักของมันน่ะมีอยู่แล้วเนาะกากของของเพิ่นน่ะมันหัวเสือของเพิ่นมันแห้งอยู่แล้วน่ะนะ ประมาณคู่ถังหนึ่งเขาก็สิมามักเพิ่มบาดนี้เอาน้ำหมองเก่านั่นแหละพี่น้องมาใส่นี่คือเก่าไปพี่น้องไป จ้าพี่น้อง หลังจากสิเอาน้ำใส่ถังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะเราก็สิทำการ อ่าเท อี เอ็ม ลงไป สักประมาณครึ่งแกลลอนก็พอแล้วจ้าเพราะว่าเพิ่นมีหัวเสือของเพิ่นอยู่แล้วเด้อ โอ้ ให้น้องหอมหรือมันเจาะ <laughs> จ้าประมาณครึ่งแกลลอนก็พอ เทลงไปเลยจ้า อืมประมาณครึ่งเลยจ้ะ อ่าต่อด้วยกากน้ำตาลนะพี่น้องบาดนี้กากน้ำตาลนี่ก็ครึ่งนึงคือกันนะจ้ะเด้อ อ่าได้ครึ่งนึงเลยพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิคนได้บาดนี้เอาไม้คน อันผู้ใดอัน ได้ไม้อยู่หม่องใดเด้อจ้าเด้อคนได้โลด โอ้ย ไม้เก่าเฮานี่ล่ะ จับได้อีหยังแข็งๆก็จับคนโลดเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮาให้มัน คนให้มันนั่น กากน้ำตาลอยู่ข้างล่างหั่นนะจ้ะให้มันตีให้มันนั่น คนเข้าหากัน จ้ะหลังจากที่เฮาอั่นเทกากน้ำตาลกับอัน อี เอ็ม อย่างละอันเครื่องเนาะจ้ะ อันลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนคนเปให้มันทั่ว อ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ กะสูตรเก่าพี่น้อง คนละกัน เฮาก็สิทำการปิดฝาไว้คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ปิดฝาไว้แน่นๆคือเก่าจ้ะบ่ยากพี่น้อง ปิดฝาแน่นๆไว้ สูตรเก่าเด้อพี่น้อง หลังจากอีกนี่สามมื้อมาเปิดฝาให้อากาศมันถ่ายเท แล้วก็หลังจากหั่นอีกก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็มาเปิดฝาอีกประมาณห้าถึงสิบนาทีก็ต่อไปหั่นอีกประมาณบ่เกินเดือนก็มาใช้งานได้คือเก่าจ้ะพี่น้องบ่ยากเลยจ้า กะคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะ กะพาพี่น้องมาหมักเอ็ม ส่วนที่เหลือบาทนี่ ส่วนที่เหลือแม่น้องหอมก็จะเอาไปสีด สีดต้นไม้สีดผัก สวนครัวได้บาทนี่ที่อยู่แน่น ถังนี่จ้ะ ไปสีดผักน้ำกันพี่น้อง
นี่ละจ้าแม่น้องหอมก็เอาน้ำหมักที่เราได้หมักไว้อ่างวดแรกเนาะมาฉีดอ่าพืชผักเราเนาะจ้า ฉีดพืชผักได้ทุกชนิดเด้อจ้าพี่น้อง ผลไม้ทุกอย่างนั่นล่ะที่เรามีอยู่โคกหนองนาแม่น้องหอมก็มี บ่แพ้มีบักหลายเนาะจ้า มีเบิดซุอันมี ผลไม้ได้กินเบิดทุกอย่างหั้นล่ะจ้าพี่น้อง
จ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งอัน สูตรหมัก อี เอ็ม ใส่งานเนาะจ้าเราก็ใส่เองละกัน ส่วนหนึ่งก็เทลงหนองสาอีกส่วนหนึ่งกัน เอาไว้ทาสีด ต้นไม้ต้นไรอยู่น้ำโคกหนองนาแม่พี่น้องหอมเนาะจ้าเนาะ อันสีได้บ่กูผักเนาะจ้าเด้อ ก็คลิปสำหรับวันนี้แม่น้องหอมก็ฝากไว้คือเก่านั่นเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องหอมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกสำหรับวันนี้แม่น้องหอมก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า